สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมแอดมินเพจ Gokusen Thailand นะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาทำซุปมันหวานกันนะครับผมโดยสูตรนี้เนี่ยมันจะเป็นสูตรที่เขาใช้สำหรับการทำเมนูที่เป็นเมนูซุปวีแกนนะครับก็คือการไม่มีเนยไม่มีนมนะครับผมแต่เราจะใช้เป็นตัวของเมล็ดธัญพืชนะฮะเป็นตัวการให้ความมันแล้วก็ความหนืดแทนนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปทำซุปมันหวานกันเนี่ยวันนี้เนี่ยผมมีเป็นตัวของวัตถุดิบหลักที่เราจะนำมารีวิวกันก่อนนะครับคุณผู้ชมเคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเราจะสั่งซื้อมันหวานแต่ละทีเนี่ยทำไมเอ๊ะมันมันถึงมีหลากหลายสายพันธุ์จังไม่ว่าจะเป็นมันญี่ปุ่นมันออสเตรเลียนะครับผมมันไทยนะครับผมแล้วก็วิธีการเลือกเนี่ยเราจะเลือกยังไงวันนี้ผมมีตัวช่วยนะครับผมในการที่จะมาเอาไว้ตรวจสอบความหวานของมันหวานตัวที่เราจะนำมาใช้เป็นวัตถุดิบทำซุปนั่นเองนะครับก็คือตัวนี้คุณผู้ชม ตัวนี้นะครับผมเขาเรียกว่า refractometer นะครับหรือเครื่องตรวจหาน้ำตาลในอาหารนั่นเองนะครับโดยหน่วยที่เขาจะใช้เนี่ยก็จะเป็น Brix นะฮะผมก็จะเป็นตั้งแต่ศูนย์ถึงสามสิบ Brix ประมาณนี้แต่ที่เขาใช้กันเนี่ยเป็นหลักๆเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักแปดถึงสิบ Brix นะฮะโดยตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ในวงการอาหารแล้วก็วงการของการเกษตรเวลาเขาปลูกแอปเปิลหรือว่าฝรั่งหรือว่าเป็นผลไม้ที่เขาเรียกว่าเป็นเกษตรพรีเมียมอะครับเขาจะใช้ตัวนี้ในการตรวจค่าน้ำตาลของผลไม้คือเขาจะใช้ตัวของผลไม้เนี่ยฮะเอามาทำเป็นน้ำแล้วก็เอาไปแช่ในอุณหภูมิสักประมาณยี่สิบห้าองศาแล้วเขาก็จะมาตรวจแล้วเขาจะมาส่องอย่างเงี้ยครับว่าดูดิว่าค่าความหวานของผลไม้เขาเนี่ยได้ตามเกณฑ์ที่เขาตั้งหรือเปล่าตัวนี้แหละจะเป็นตัวตรวจวันนี้ผมจะเอามา adapt มาตรวจความหวานของมันหวานที่ผมซื้อมาเป็นวัตถุดิบหลักวันนี้นะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยนะครับผมมันที่ผมจะใช้ในการรีวิววันนี้จะมีเป็นสี่สายพันธุ์นะครับผมก็เริ่มตั้งแต่มันหวานญี่ปุ่นมันแครอทมันสีทองออสเตรเลียแล้วก็มันเทศไทยสีม่วงนี่เลยอ่ามันหวานทั้งสี่สายพันธุ์ที่ผมทำการปอกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากการทำมันหวานญี่ปุ่นก่อนเลยนะครับคุณผู้ชม ก็ผมก็จะหั่นนะครับให้มันเป็นลักษณะอย่าง นี้นะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเข้าไปในเครื่องได้นะครับโดยวัตถุดิบที่ผมใช้ทดสอบเนี่ยผมจะตวงปริมาณสามร้อยกรัมนะครับ โอเค อันนี้สามร้อยกรัมแล้วนะครับตัวเครื่องที่ผมจะใช้ในการปั่นในวันนี้นะฮะก็เป็น Gokusen จี เค เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ นะครับโดยตัวนี้เนี่ยจะมีโหมดทั้งหมดเนี่ยแปดโหมดผมจะใช้โหมดซุปนะฮะในการทำการทดสอบในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำการเติมน้ำก่อนเลยนะครับ เติมน้ำก็ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมเติมข้างหลังนะครับโดยน้ำเนี่ยความจุทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตรนะครับก็เติมเข้าไปเลยแล้วก็ใส่มันเข้าไป สูตรนี้เนี่ยผมจะไม่ใส่เครื่องสารปรุงแต่งใดๆนะครับเพราะว่าผมอยากจะรู้ว่ามันเนี่ยมันหวานประมาณเท่าไหร่แล้วก็จะหอมได้ประมาณสักเท่าไหร่นะครับผมปิดเลยนะฮะผมก็จะกด เลือกไปตัวของโหมดซุปนะครับคุณผู้ชม ผมตั้งน้ำที่หกร้อยนะครับผมโดยใช้ตัว capacity ตัวนี้นะ แล้วผมกด start เลยครับ อ่าแล้วก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับซุปมันม่วงสายพันธุ์แรกนะครับก็คือสายพันธุ์ญี่ปุ่นนี่คุณผู้ชม อืมกลิ่นนี่ใช้ได้เลยนะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราจะทำการตรวจความหวานนะครับนี่ สิบสามบริกนะฮะ เห็นไหมตัวขอบขาวๆขึ้นไปอ่ะโอ้ยอันนี้แค่เป็นตัวของมันกับน้ำไม่เฉยนะคุณผู้ชมก็ทำความหวานได้ถึงสิบสามบริก ก็สมคำล่ำลือจริงนะครับสำหรับมันญี่ปุ่นตัวนี้เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับเหลืออีกตั้งสามกลุ่มตัวอย่างนะเดี๋ยวเรามาตัวของอันนี้เป็นมันเทศไทยสีม่วงแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะ เราก็จะใช้ปริมาณเท่าเดิมนะครับนั่นก็คือสามร้อยกรัมคุณผู้ชม โอเคตัวนี้ก็ สามร้อยกรัมพอดีนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะเอามันเทศไทยสีม่วงนะฮะใส่เข้าไปในโถ ต่อเนื่องเลยนะฮะคุณผู้ชมหลังจากมันญี่ปุ่นนะฮะ เราก็ใช้โหมดเดิมเลยคุณผู้ชมนั่นก็คือโหมดของตัวซุปนะครับ แล้วน้ำมันม่วงของเราก็ได้แล้วนะครับผม อันนี้มันเทศไทยนะ หืม ผมบอกได้เลยว่ากลิ่นนี่ไม่ต่างกันเลยคุณผู้ชม นี่นะครับ แล้วเราก็ได้ตัวของซุปมันม่วงออกมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการตรวจน้ำตาลนะครับว่ามันเทศไทยนะครับของเราเนี่ยจะสู้ญี่ปุ่นได้ไหมญี่ปุ่นเนี่ยสิบสามบิกนะเมื่อกี้เนี้ยเดี๋ยวเรามาดูของไทยกันนะครับว่าจะกี่บิกคุณผู้ชม โอเค ของเราอยู่ที่สิบบิกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายถ่ายรูปให้ดู อืมนี่ครับเห็นไหม อันนี้มันม่วงไทยนะครับพันธุ์ไทยอยู่ที่สิบบิกถือว่าต่างกันไม่มากแต่รสชาติเนี่ยต่างกันเยอะเลยนะฮะผมเนี่ยกับน้องตะก้องเนี่ยก็ลองชิมกันอยู่เมื่อกี้เนี่ยต่างกันเยอะนะต่างกันเยอะเลยนะครับผมแต่ราคาเนี่ยห่างกันห้าเท่านะฮะมันไทยเนี่ยผมไปซื้อมากิโลสามสิบ สามสิบ สี่สิบบาทญี่ปุ่นเนี่ยกิโลละห้าร้อยนะโอเค เดี๋ยว เราไปต่อกันกับอีกสายพันธุ์ถัดไปเลยครับ ต่อมานะครับเป็นสายพันธุ์ที่สามของเราที่เอามาทดสอบวันนี้นะครับ นั่นก็คือมันแครอทนะครับ โดยสีของเขาเนี่ยจะออกเป็นส้มๆหน่อยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำการชั่งเลยนะครับผม โอเคสามร้อยกรัมแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเอามาใส่เครื่องตัวนี้ เหมือนเดิมคุณผู้ชม เห็นไหมผมไม่ต้องล้างเลยนะถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูผมไม่ต้องล้างเลยนะเมนูต่อเมนูเมนูต่อเมนูนะฮะแค่เอาน้ำเนี่ยไปทิ้งกับไปล้างโถเฉยๆนะตัวโถปั่นเดี๋ยวที่มันมีใบใบปั่นเนี่ยผมไม่ต้องล้างเลยคุณผู้ชมสะดวกสบายมากตัวนี้นะครับกับ gokusen จี เค เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์นะกดสตาร์ทคุณผู้ชมเลือกไปที่เมนูซุปเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็ได้มาอีกแล้วนะครับสำหรับน้ำมันพันแครอท <laughs> เรียกว่าอะไรดีวะ มันแครอท เขาเรียกว่ามันแครอทนะคุณผู้ชมจริงๆเขาเขียนอย่างนี้จริงๆอ่าเดี๋ยวเราจะทำการเทออกมาอุ้ยอันนี้ก็เป็นสีเหลืองเนาะเหลืองทองเลยอะ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับน้ำมันแครอทปั่นออกมาเป็นซุปโดยที่เราไม่ได้ใส่ส่วนผสมอะไรนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำการตรวจน้ำตาลว่าตัวนี้เนี่ยจะความหวานอยู่ที่เท่าไหร่ อืมอันนี้ได้ประมาณเก้าบิกนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายให้ดูอีกตามเคยนะนี่เลยนะครับ เห็นไหม เก้าบิกนะตัวนี้ สำหรับมันแครอทต่ำสุดเลยนะครับแต่ยังเหลืออีกหนึ่งสายพันธุ์ก็คือมันหวานสีทองออสเตรเลียอ่าอันนี้เขาเขียนว่ามันหวานสีทองออสเตรเลียเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปทำมันหวานสีทองต่อกันเลยนะครับแล้วก็มาถึงกับสายพันธุ์สุดท้ายของเรานะครับก็คือเป็นมันหวานสีทองออสเตรเลียสำหรับสายพันธุ์นี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นมันหวานเหมือนกันนะแล้วมันจะหวานเท่ากับมันญี่ปุ่นหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันนะครับเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมเตรียมวัตถุดิบนะแต่ตัวนี้เนี่ยตัดออกมาแล้วเนี่ยเนื้อเขาเนี่ยดูละเอียดเลยนะครับละเอียดใกล้เคียงกับมันญี่ปุ่นเลยคุณผู้ชมผมว่าความหวานเนี่ยก็น่าจะใกล้เคียงกันมั้งเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันนะครับ อืมพอดีเลยคุณผู้ชม สามร้อยกรัมพอดีเลยนะครับ นี่ก็ใส่ ผมใช้โหมดซุปเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม และแล้วก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับมันหวานสีทองออสเตรเลียนะครับผมนี่คุณผู้ชม มาดูพร้อมกันเลยนะครับว่าเขาเนี่ยจะได้ค่าความหวานอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาตรวจหาค่าความหวานของเขานะครับ ต่ำสุดเลยนะครับคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยได้อยู่ที่ประมาณหกบิกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรูปกัน สกอร์ต่ำกว่าเพื่อนเลยนะครับสำหรับมันเทศสีทองออสเตรเลียตอนแรกเราก็คิดว่าเขาชื่อว่ามันหวานสีทองออสเตรเลียนะครับผม แต่ก็ทำได้แค่หกบิตตัวนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทดลองวัตถุดิบมันเทศที่มีจำหน่ายในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะฮะของที่ผมหาได้แล้วกันเนาะห้างอื่นอาจจะมีเยอะกว่านี้เนาะแต่ที่ผมหามาได้เนี่ยมันมีทั้งหมดแค่สี่สายพันธุ์นี้นะครับเราก็ได้คำตอบแล้วนะครับว่าตัวมันหวานของญี่ปุ่นเนี่ยยังไงก็คงความหวานแล้วก็ความที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพรีเมียมคือเป็นแชมป์พรีเมียมอยู่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาวัตถุดิบตัวนี้เนี่ยไป ทำเป็นเมนูซุปมันหวานสูตรเขาเรียกว่าเป็นสูตรที่ไม่ใช้นมไม่ใช้เนยนะครับผมแต่จะใช้เป็นนมธัญพืชแทนเขาเรียกว่าเป็นสูตรของวีแกน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะครับแล้วเราก็ได้ตัวของวัตถุดิบที่เป็นมันหวานญี่ปุ่นมาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเอามาทำเป็นซุปมันหวานสูตรวีแกนนะครับผมสูตรวีแกนคือยังไงสูตรวีแกนก็คือว่าเราจะไม่ใช้ส่วนประกอบที่เป็นนมเนยนะครับผมพวกนี้เราจะไม่ใช้เลยเราจะใช้แค่ตัวของเมล็ดอัลมอนด์มะม่วงหิมพานต์นะครับผมแล้วก็มันหวานแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวมาทำพร้อมกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ได้ตัวช่วยดีๆนะครับเป็น gokusen จี เค เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้เนี่ยมีระบบฟังก์ชันการปั่นถึงแปดเมนูนะครับผมแล้วก็มีตัวฟังก์ชันที่เรียกได้ว่าสะดวกสุดๆเลยคุณผู้ชมนั่นก็คือฟังก์ชันการล้างโถปั่นด้วยตัวเองนะครับผมก็คือว่าเราทำเมนูเสร็จปุ๊บเขาก็จะทำการล้างโถอัตโนมัตินั่นเองคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายนะฮะกับเรื่องการล้างโถที่บางท่านเนี่ยก็อาจจะกลัวในส่วนของตัวใบมีดปั่นนะที่จะอาจจะบาดมือได้เวลาล้วงโถลงไปทำความสะอาดตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้การล้างแบบอัตโนมัติเลยคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมก็จะทำการปอกมันหวานญี่ปุ่นนะตัวนี้เนี่ยท่านไหนเนี่ยที่หามันหวานไม่ได้ก็สามารถที่จะใช้เป็นมันตัวของมันเทศไทยได้นะครับผมหรือเป็นมันพวกมันม่วงมันมันสีทองก็ได้มันแครอทอันนี้ได้หมดเลยคุณผู้ชมมันฝรั่งก็ได้นะสูตรนี้แต่มันฝรั่งอ่ะด้วยความที่ตัวเนื้อเขามันไม่มีความหวานเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะต้องเติมพวกน้ำตาลพวกนี้เข้าไปด้วยนะ โดยผมจะใช้มันหวานเนี่ยปริมาณสามร้อยกรัมนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับสองที่เลยนะครับผมซุปตัวนี้เนาะ โอเคได้แล้วนะครับ สามร้อยกรัมต่อมาผมก็ใช้ตัวของหอมหัวใหญ่นะฮะผมจะใช้ปริมาณเนี่ยหนึ่งส่วนสี่นะฮะก็คือหนึ่งส่วนคือหัวหอมเนี่ยหอมหัวใหญ่หนึ่งส่วนหั่นเป็นสี่ส่วนนะครับก็ใช้เป็นหนึ่งส่วนสี่กรัมนะฮะคุณผู้ชม นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวของเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ตัวของเม็ดนมอัลมอนด์นะครับผมจริงๆเนี่ยตามสูตรเขาให้ใช้นะครับห้าสิบกรัมนะถ้าตามสูตรทั่วไปที่เขาใช้กันนะครับ อืมพอดีเลยคุณผู้ชมห้าสิบกรัม แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์อีกห้าสิบกรัม โอเคพอดีเป๊ะเลยมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมจะทำการเติมน้ำก่อนนะ ชื่อ ต่อมาใส่วัตถุดิบลงไปในโถปั่นนะครับ นี่ ชื่อ ใส่พริกไทยเล็กน้อย โอเค บางสูตรเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นตัวของใบไทม์ด้วยนะครับในการปรุงรสนะอันนี้ก็เกลือเพื่อตัดความหวานนะครับแค่นี้เอง เสร็จฟึบปิดนะครับเดี๋ยวเรามาเซตค่าปุ่มกันโดยผมจะใช้เป็นโหมดเมนูของซุปนะครับผมผมกด select เลือกโหมดเลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ตั้ง capacitor น้ำอยู่ที่หกร้อยนะครับผมแล้วผมก็กดตัวของ start เลยคุณผู้ชม ซุปมันหวานของเราก็เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาเทนะครับผมพอผมเอาออกมาแล้วเนี่ยเครื่องเขาก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับนี่สำหรับสองท่านเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาจัด ดูความข้นของเขา นี่แล้วผมก็จะ แต่งด้วยพริกไทยเล็กน้อย แล้วก็ ผักชีโรยหน้าหน่อยนะครับ โอเคเสร็จแล้วครับผมสำหรับซุปมันหวานญี่ปุ่นสำหรับท่านไหนเนี่ยที่สนใจในเรื่องของเครื่อง gokusen ก็สามารถทัก inbox หรือว่าสั่งซื้อได้นะครับของเราก็จะมีช่องของ Shopee Mall ของ Shimano นะฮะที่เราจำหน่ายเครื่อง gokusen ตัวนี้อยู่นะครับก็มีทั้ง Lazada Shopee Central Online NocNoc สะดวกทางไหนท่านสั่งซื้อทางนั้นเลยหรือไปชมสาธิตเครื่องจริงๆได้ตามงานแฟร์งานบูธต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามหรือว่าเข้าไปดูการสาธิตได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตไปกันก่อนนะฮะกับเมนูซุปมันหวานสำหรับเมนูหน้านั้นเนี่ยจะเป็นอะไรก็ติดตามชมให้ดีๆนะครับกับ gokusen Thailand นะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับขอบคุณมากเลยครับ